君が
สวัสดีกันทุกคน เราก็มาอยู่ใน Build Metaverse กันนะ รอบนี้กำอยู่กับ Build Strike Galaxy Exceed กัน กันพาของเซ ซึ่งเซอยากจะเจออะไรที่มันใหม่ๆนะ อะไรที่มันแบบคาดไม่ถึง ก็เลยทำการปูใหม่หมดตั้งแต่ศูนย์เลย ซึ่งก็ได้แนวคิดมาจากการต่อสู้มากมาย แล้วก็รวมไปถึงเนี่ยการอัปเกรดที่มันผ่านมาทำให้เห็นจุดอ่อนที่แตกต่างกันไป ซึ่งในภาคของเซเองอ่ะก็ยังใช้ Strike เป็น base นะ แล้วในภาคของ Builtaverse เนี่ยก็ยังใช้เป็น base อีก ในร่างของ Galaxy Exceed ก็มีการอ้างอิงข้อมูลมาจาก Galaxy Cosmos ก็เลยมีรูปร่างที่ดูแบบว่าเฮ้ยคล้ายกัน แต่ก็ไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้นหรอก แถมยังเป็นเครื่องที่มีการออกแบบคอนเซ็ปต์เดียวกันกับของ Cosmos ที่ว่าเน้นจุดใช้พลังงานอนุภาคพลาสกี้เป็นหลัก ก็เลยทำให้อาวุธทุกอย่างเชื่อมโยงกับตัวระบบอนุภาคพลาสกี้ซะส่วนใหญ่ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็กลายเป็นระบบ signature ของเซไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็ถ้าแบบขาดระบบอนุภาคพลาสกี้ไปอ่ะ โอ้โห บอกคนเดียวว่าความกากนี่เห็นกันเต็มๆนะ ความเก่งนี่หายไปหมดถ้าขาดไปนะ นอกจากนี้ด้านหลังของยาน Booster Unit อ่ะ ก็ยังมีการออกแบบให้เชื่อมโยงกับการใช้ Booster Unit ของตัวอื่นได้ เพราะงั้นทั้งร่างของ Strike Star แล้วก็ Cosmos ก็สามารถใช้ booster เชื่อมโยงกับตัวนี้ได้ อย่างหมวดของ Galaxy Fighter ก็เป็นการใช้ส่วนปืนกระบอก b r i f l e จาก Booster Universe ของ Star Build Strike มาประกอบ ก็เลยกลายเป็นอะไรที่ดูเจ๋งนะ ซึ่งก็จะประกอบไว้ที่แขนหรือว่าจะเป็นขาหรือเอวก็ได้ แล้วแต่การติดตั้งของนักบินเลยนะ แต่ว่าในอนิเมะที่เราเห็นนะเซจะใช้ติดตรงเอว แล้วจะหันไปทางด้านหลังนะ ไม่ได้หันไปทางด้านหน้า จะช่วยเพิ่มความสามารถในการต่อสู้ระยะประชิดให้ดีมากขึ้น แถมยังเป็นตัวที่เชื่อมโยงกับอุปกรณ์ชนิดอื่นที่เป็นของกันพาได้อีกด้วย เพราะนั้นทำให้ขโมยอาวุธเข้าบ้านของคนอื่นเอามาใช้งานได้นะ แม้ก็เป็นความสามารถที่แบบว่าดีเกินนะ ง่ายดีนะ คาดว่าอาจจะมีการหันไปทางด้านหน้าได้นะ มันก็เป็นกระบอกปืนอะแล้วตามภาษาปืนอะก็สามารถหันหลังหรือหันหน้ามันก็ได้ แต่ในอนิเมะไม่ได้มีการโชว์ของการใช้งานในณจุดนี้ให้เห็นกัน ก็เลยกลายเป็นว่าฟันธงไม่ได้นะ นี่ก็เป็นเพียงการคาดเดาเฉยๆ เพราะนั้นก็จะเชื่อกันหรือว่าไม่เชื่อ อันนี้ก็แล้วแต่นะ แต่ย้ำนะว่ามันเป็นเพียงการคาดเดา โหมด Galaxy Booster เป็นการใช้ยานของ Galaxy Cosmos มาประกอบที่ด้านหลัง ก็ช่วยเพิ่มควบคุมอนุภาคพลาสกี้ในวงกว้างให้มันดีมากขึ้นนะ ในช่วงที่ไอเสาอากาศเนี่ยมันก็มีการกระจายอนุภาคพลาสกี้อยู่นั่นแหละ ซึ่งความสามารถของกระจายก็ได้มาจากยาน Booster Galaxy Cosmos นั่นเองนะ มีระบบอย่าง EG System ถูกพัฒนามาจาก RG System ทำให้สามารถรวบรวมพลังไปยังตามจุดต่างๆได้ดีมากขึ้นนะ ทั้งพลังป้องกัน พลังโจมตี หรือแม้แต่ความคล่องตัวหรือความไวก็ตาม ก็เพิ่มถ้ามี booster ครบ อารมณ์เหมือนกับว่าอยู่ใน Full Burst Mode ยังไงอย่างนั้นน่ะ เพราะว่าเดิมทีอ่ะ <laughs> booster ของตัวเองอ่ะก็ไม่ได้ดีอยู่แล้วนะ แถมถ้าไม่มีของช่วยนี่ก็ดูไม่ได้เรื่องสักเท่าไหร่นะ แล้วถ้าแบบไม่มีอุปกรณ์ครบและยังใช้ตัวระบบได้อยู่ไหม ก็ต้องบอกว่าใช้ได้นะ แต่เพียงแค่ว่าไม่ได้ใช้แบบเต็มร้อยจ้าๆนะ แค่ใช้เพียงประมาณครึ่งหนึ่งเท่านั้น เพราะนั้นถ้าแบบอยากใช้ครบนี่อุปกรณ์นี่มาติดให้เต็มนะ นั่นแหละ ใช้เต็มร้อยอารมณ์เหมือน Full Burst Mode ยังไงอย่างนั้นแหละ Exceed Joint เพิ่มความสามารถในการปรับปรุงชิ้นส่วนต่างๆให้มีพลังโจมตีมากขึ้น แถมยังช่วยปรับข้อต่อของตัวกันพลาให้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ทุกประเภทเข้ากับ Exceed ได้ ปืน Vulcan Gun ที่ติดตั้งบนหัว2กระบอกนะ ส่วนมากก็จะใช้สกัดศัตรูหรือไม่ก็ทำลายวัตถุที่มีขนาดเล็กก็ได้นะ หรือเกราะที่มันบางบางบางก็ทำได้นะ Beam Rifle มีพลังทำลายต่ำแต่ว่ามีความสามารถที่พิเศษก็คือสามารถสลับโหมด ระหว่างการยิงหรือว่าใช้ Beam Blade ก็ได้ แล้วแต่การใช้งานของคนบังคับนะ ก็ถือว่าเป็นอาวุธ signature อย่างหนึ่งที่น่าสนใจทีเดียว ตรงรูล่างก็เป็นการใช้โหมด Beam Blade จากระบบ EG System ก็อย่างที่บอกนะว่าเป็นคอนเซปต์เดียวกับของ Cosmos ที่เน้นใช้ระบบ RG System เป็นหลัก แต่ Beam Blade เองนอกจากจะเป็นอาวุธที่โจมตีในระยะประชิดได้แล้วยังสามารถแปรรูปเป็นระยะ beam ได้ ก็เป็นทั้งตีไกลตีใกล้ได้นะ EX Shield นอกจากจะมีการติดตั้งไว้ตรงแขนข้างซ้ายที่เราเห็นอย่างในอนิเมะแล้วอ่ะ ยังสามารถติดตรงด้านหลังหรือด้านล่างของโหมด Galaxy Fighter นะ แล้วก็ด้านหลังของ Exceed ได้อีกด้วย แถมยังใช้ Beam Blade ได้อีกด้วยนะ ต้องบอกไว้ก่อนนะ ถ้ากับว่าเครื่องนี้จะมีการใช้ Beam Blade 2จุด คือตรงโล่แล้วก็ตรงตัวปืน ซึ่ง Beam Blade ตรงโล่นั้นนะ นอกจากจะใช้โจมตีระยะประชิดได้แล้วอะ ยังสามารถใช้ต้าน beam ได้ด้วยการฟันนะ แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าจะฟันได้ 100% นะ แค่แบบว่าให้มันกระจายตัวออกเฉยๆ แต่ถ้าเจอพลัง beam ที่มันไม่ได้แรงมาก อันนี้มันสามารถตัดได้สบาย แหมก็เป็นโล่ที่ดีจริงนะ ถ้าแบบพัฒนาอีกหน่อยนี่คงติดได้ทั่วตัวแถมไม่ต้องมาใช้ยึดติดกับตัวกันพา ใช้โล่เป็น funnel แทน อย่างเงี้ยจะดูเข้าท่ากว่านะ แถมสบายกว่าด้วย แต่แบบนี้ก็ดูเท่อยู่นะ มันก็ไม่ใช่ว่าไม่เท่หรอก แต่แค่ดูแล้วสำหรับผมมันดูขัดตา แค่เซพัฒนาว่า เอ้ย มึงเอาโล่มาเป็นแบบใช้ funnel แทนนี่จะดูง่ายกว่านะ แถมรูปแบบการโจมตีนี่น่าจะดูเจ๋งกว่าด้วย แต่น่าเสียดายนะว่า Beam Blade ของตัวโล่กับปืนไม่สามารถใช้ได้พร้อมกันได้ อันนี้บอกไว้ก่อนนะเผื่อใครคิดว่าเฮ้ยใช้พร้อมกันได้ก็ดีดิจริงๆไม่ได้นะใช้ได้แค่ทีละอย่าง แต่ถ้าเกิดถามว่าเฮ้ยผมอยากใช้ให้มัน2อย่างได้ไหมจริงๆก็ไหนๆก็ติดมาแล้วอ่ะใช้พร้อมกันก็มันก็ได้เลยแต่ด้วยที่ว่าเซแบบโอ้โหถ้าเกิดใช้พร้อมกันนี่เดี๋ยวพลังงานมันจะกินกันนะมันจะคุมไม่อยู่ก็เลยนี่ชิ้นเดียวใช้ทีละชิ้นจบง่ายดี Star Beam Cannon อย่างที่บอกนะว่าเป็นชิ้นส่วนของกระบอกปืนไรเฟิลจาก Booster Universe ของ Star Build Strike แล้วเราจะเห็นว่าจะมีการติดตั้งอยู่ตรงเอวนะ ในเวอร์ชั่นของอนิเมะที่เราเห็นนะ แต่นอกจากจะติดตรงนั้นได้แล้วเนี่ยยังสามารถติดตัวโล่ให้มันเป็นอาวุธอีกชิ้นเพื่อป้องกันการโจมตีได้ <laughs> ก็เอาตรงนะคงจัดแบบว่าโจมตีเต็มสูตรเลยมั้งเนี่ยดูจากทรงแล้วคือนอกจากจะติดตรงเอวเพิ่มความสามารถยังติดตรงโล่ด้วยก็เรียกว่าเป็นอาวุธอีกชิ้นหนึ่งที่โคตรอันตรายเลย <laughs> จริงๆนะเรื่องนี้นี่อาวุธอันตรายเยอะจริง ซึ่งประวัติของเซสามารถเข้าไปดูในคลิป Build Strike ได้นะก็มีการจัดทำไว้แล้วนะ ในภาค Build Metaverse ที่เราเห็นนะจะเป็นเซเวอร์ชั่นที่เก่งขึ้นแล้วทั้งในด้านของ Builder แล้วก็ฝีมือการต่อสู้นะซึ่งก็นึกถึงภาค Build Fighter Black Lord กันเลยนะจริงมันก็เป็นการย้ายจาก Black Lord มาเข้า Metaverse นั่นแหละมันก็คอนเซปต์เดียวกันเลย ส่วนประเด็นทำไมเรจิถึงกลับมาเล่นกันพลาได้อีกครั้งนะทั้งที่เจ้าตัวบอกนะว่าไม่สามารถกลับมาได้อีกแล้วหลังจากจบภาค Build Fighter Black Lord ไปแล้วอะ เดี๋ยวก็มาพูดกันในคลิปหน้านั่นแหละประเด็นเนี้ยผมก็ต้องขอเวลาไปรวบรวมข้อมูลกันก่อนนะแล้วผมเชื่อเลยว่าทุกคนที่ดูภาคของ Build Metaverse อะหรือแค่แบบเห็นผ่านตาก็คงงงตามกันนะว่าเฮ้ยโผล่มาได้ยังไงวะทั้งที่เจ้าตัวบอกนะว่าไม่มีทางจะกลับมาได้แถมในอนิเมะเรจิก็บอกนะว่าไม่รู้ว่าเตงมาได้ยังไงเหมือนกันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ว่าเอ้า stun ทั้งคนดูเลยในทีนี้แถม stun ตัวอนิเมะอีกงงกันตามๆไปเลย แต่จริงๆมันมีที่มาอยู่แหละแต่เพียงแค่ว่ามีการกักไว้อยู่นะแต่ว่าที่มาที่ผมจะเอามาให้พวกคุณได้ฟังกัน อาจจะเป็นการอ้างอิงทฤษฎีจากภาคของตัวมันเองอ่ะแล้วผมจะมาพูดกันในคลิปหน้านั่นแหละ ซึ่งแน่นอนว่าคลิปหน้าก็บอกแล้วว่าเราก็จะอยู่กับคอนเทนต์นี้เนี่ยแหละนะก็เดี๋ยวมาเจอกันนะรับรองว่าทุกคนน่าจะพอหายงงกันบ้างแล้วแหละนะส่วนตัวผมเองนี่ก็ไม่รู้ว่าจะหายงงมากน้อยแค่ไหนแต่ก็น่าจะพอเก็ตขึ้นมาแล้วนะว่าทำไมจู่ๆเรจิถึงมาวาร์ปอยู่ตรง Build Metaverse ได้ ก่อนไปกันนะทุกคนอย่าลืมกด Subscribe กดแชร์แล้วก็ดูคลิปผมกันเยอะๆด้วยนะเพื่อให้ผมมีเงินแดกในกินวันข้างหน้าเพราะช่วงนี้ก็ชดเดียกเดียกเดียกจริงๆนะถังแตกมากช่วงนี้ก็ช่วยกันกดๆหน่อยนะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้ว